รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนท์เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนท์ของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
มาทำนาเป็นปีแรก วันนั้นมาหว่าน ข้าวตรงนี้ เมื่อวันที่ 6 เดือน 6 ปี 66 วันนี้ก็เดือนเศษๆแล้วเนี่ยได้ข้าวงามโตขนาดนี้นะ มีแต่ข้าวทั้งนั้นเลย มีแต่ข้าวทั้งนั้นเลยสวยงามมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร ที่นี่ครับอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลชะแมบอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ดินแห่งนี้ครับมีทั้งหมด 215 ไร่ ที่สำคัญครับเป็นที่ของท่านประธานบัณฑิตเทียนธรรมนูญในอดีตนั้นที่แห่งนี้ครับ ปลูกไม้สนไม้ยูคา ซึ่งเป็นพืชที่กินปุ๋ยกินอินทรีย์ทางดิน เรียกว่าเป็นดินเสื่อมโทรมก็ว่าได้ ที่สำคัญครับ ท่านบอกว่าใช้เวลาในการปลูกไป 5 6 7 ปี เอาปุ๋ยไปหมดเลย แล้วท่านก็นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะสามเกลอของเราก็มี เอามาใช้ปรับปรุงบำรุงดิน แล้วกลับไปสู่แบบดั้งเดิม คือตรงนี้เป็นที่นาในอดีต กลับมาใช้สามเกลอปรากฏว่าโอ้โห วันนี้ครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ ลงมือทำด้วยตัวเอง แล้วก็เห็นผลด้วยตัวเองว่าสามเกลอช่วยดิน แล้วก็ช่วยให้เกษตรกรที่ทำนาเห็นความสำเร็จนะครับว่านี่คือแปลงสาธิตการใช้สามเกลอเวอร์แพนในการปลูกข้าวกข57 อย่างแท้จริง วันนี้มาพบกับที่ปรึกษาแล้วเจ้าของไร่นาแห่งนี้ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ ท่านแรกผู้ที่เป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ลงมือทำ เรียนให้ท่านได้รับทราบครับว่าชื่อนามสกุลอะไรครับ
ชื่อนันทวันสุทธิสมบูรณ์สุขค่ะ เป็นสมาชิกของ WCI ค่ะ
ครับ เรียกว่าใช้สามเกลอเวอร์แพน
ใช่ค่ะ ใช้ในนาแปลงนี้ทั้งหมดเลยอ่ะไม่ได้ใช้อะไรเลย นอกจากปุ๋ยเม็ดหญิงเกษตรกับคู่หูมหัศจรรย์ล้วนๆ
โอ้โห ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่สำคัญแค่นั้นครับ เพราะวันนี้เจ้าของไร่นาแห่งนี้ ซึ่งยอมมอบให้พี่หน่อยดูแล แล้วท่านก็มั่นใจอย่างไรนั้น สวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับ
ได้เรียนให้พี่น้องได้ทราบหน่อยนะครับว่า มีเหตุผลอย่างไรถึงทำตรงนี้เป็นแปลงสาธิตครับ
ครับก็พื้นที่นาแปลงนี้ในอดีตเป็นพื้นที่นาอยู่แล้ว วันนี้ได้ทิ้งร้างไปอยู่ระยะหนึ่งแล้ว กลับมาดูใหม่ว่าเราน่าจะพัฒนากลับมาเป็นพื้นที่นา เหมือนเดิม โดยใช้ผลิตภัณฑ์3เกลอเวิลด์แพลนท์ของเรา ก็เลย มีดำริที่ว่า ได้เวลาแล้วเราจะต้อง ปรับปรุง ขึ้นมาได้พอดีได้ท่านคราวหน่อยที่ดูแลเป็นที่ปรึกษาด้านการเกษตรมาระยะหนึ่งแล้วจนมีความมั่นใจมาเห็นแปลงนี้แล้วบอกอาสาว่าขอทำเองเลยนะ
โอ้โห
ค่ะ
เนี่ยนี่ครับก็เลยเป็นที่มาของ ที่นาวังน้อย
โอ้โห
ให้เป็นทุ่งรวงทองขึ้นมาให้ได้
นี่ครับทุ่งรวงทองของไทยเรานะครับโดยเฉพาะที่นี่ครับท่านประธานบอกว่าต้องการพัฒนาเมื่อพัฒนาแล้วครับก็ต้องมีการปลูกและทำให้เหมือนเดิมพี่หน่อยครับในฐานะที่ได้รับมอบหมายมาพี่หน่อยหนักใจไหมครับกับพื้นที่แห่งนี้ครับ
ไม่หนักใจเหตุผลเพราะว่าเราถือเนี่ยคู่หูไปตามสวนตามนาหมดแต่เราไม่เคยลงมือปฏิบัติแล้วนาแปลงนี้เนี่ยอย่างโหดเลยเพราะใต้ดินน่ะเป็นตอยูคาทีนี้ว่าสามเกลอโวแพนน่ะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนเก่งแค่ไหนเพราะดินอย่างเงี้ยนาอย่างเงี้ยเราไปหาที่จะมาเรียนรู้แล้วมาทำอย่างเงี้ยเราหาไม่มีอีกแล้วที่โหดขนาดเนี้ยถ้าเราทำได้อะคู่หูทำได้นาทั่วประเทศรอดหมด
โอ้โหพี่หน่อยครับตรงนี้เห็นท่านประธานบอกว่ามี215ไร่ที่เราปลูกข้าวจริงๆเนี่ยมันกี่ไร่ครับ
87
87ไร่นะครับแล้วก็ข้าวพันธุ์อะไรครับสายพันธุ์ที่เรามาปลูกนะครับ
ณวันนี้เราปลูกกข57ทีนี้ว่าดินที่เนี่ยมันไม่ดีอย่างแรงเลยใช่ไหมคะเราก็ต้องลงมือพัฒนาทีละครึ่งถ้าเราทำทีเดียวทั้งหมดน่ะโอกาสพลาดมันสูงเพราะที่เนี่ยดินน่ะมันเป็นสนิมดินเป็นกรดน้ำก็ไม่ได้ดินก็ไม่ได้แต่ใช้แค่นี้มาปรับน้ำปรับดินค่าดินมา3ค่าน้ำ 3.7 แต่ปัจจุบัน 7.3
โอ้ย 3.7 นี่มันกรดเลยนะ
ถูกต้อง
พี่หน่อยครับเมื่อไหร่ก็ชูสามเกลอเมื่อไหร่ก็ชูสามเกลอตอนเริ่มต้นที่เราปลูกข้าวนะครับมันต้องมีวิธีการกระบวนการในการปลูกข้าวขั้นตอนไหนอย่างไรแล้วใช้สามเกลอเข้าไปช่วงไหนอย่างไรพี่หน่อยช่วยอธิบายรายละเอียดให้พี่น้องได้รับทราบด้วยครับ
เริ่มต้นนะคะแช่เม็ดพันธุ์ข้าวด้วยคู่หูมหัศจรรย์ใช้2ชุดนี้ใช้ชุดนี้เลยนะคะใส่ไปในบ่อที่แช่ข้าว เราแช่เนี่ยเที่ยงวันนี้เอาขึ้นเที่ยงอีกวันชาวนาจะรู้ว่าแช่เท่าไหร่ถูกไหมคะแต่เราเอาแค่แตกตุ่มตาเพราะเราหว่านโดนพอเราแช่เสร็จเราขึ้นมาเรามาบ่มพอบ่มเสร็จเราโยนลงไปในบ่อเดิมนะคะเราขึ้นมาพอเช้าขึ้นอีกวันปุ๊บเราเรียกโดนมาแล้วหว่านเลยเพราะว่าทุกอย่างทำต้องนัดกันน่ะให้เป๊ะให้ลงตัวเป๊ะเพราะข้าวไม่รอใครข้าวเดินเป็นวินาทีคือเดินตลอดเวลาค่ะในการงอก
เพราะว่าในการงอกแล้วมันงอกแตกต่างกับการไม่แช่อย่างไรในฐานะที่เรามีประสบการณ์ด้านนี้ครับ
ณวันนี้เนี่ยดินไม่ดีเราใช้อ่ะ1ลูกก็คือ25กิโลต่อไร่ถามว่างอกยังไงงอกตามภาพที่เห็นคือแน่นเลยนะคะถ้าเราดินเราดีปุ๊บอ่ะเรามีแต่ลดลงเราจะไม่มีมากไปกว่า25แล้วเพราะถ้ามากกว่า25ปุ๊บจะแน่นเกินไป
ก็หมายความว่าความงอกของเมล็ดพันธุ์เนี่ยงอกสม่ำเสมอ
คือในกระสอบ25นะคะ25กิโลงอกทุกเม็ด
อ๋อ
แช่คู่หูงอกทุกเม็ด
ก็หมายความว่า25กิโลเนี่ยเราหว่านได้กี่ไร่ครับ
ไร่ละลูก
อ๋อ25 กิโลนี่คือต่อไร่
ต่อไร่ ถูกต้อง
ดังนั้นก็หมายความว่ามันก็ไม่ต้องเสี่ยงกับการอัตราการไม่เจริญเติบโต
ไม่มีความเสี่ยง
ไม่มีความเสี่ยง
ไม่มีค่ะ
เอาละครับพอแช่เสร็จแล้วหว่านเสร็จแล้วรากดีแล้ว การที่มันจะงอกขึ้นมาในระดับไหนครับเราจะต้องใช้ ผลิตภัณฑ์ของสามเกลอเข้าไปช่วงไหนช่วยเล่าอีกทีนะครับ
สามเกลอนะปุ๋ยเม็ดหญิงเกษตรเริ่มต้นก่อนนะคะจะต้องใส่น้ำขลุกขลิกเพราะของเราเป็นจุลินทรีย์ที่จะไปต่อเชื้อในดินถูกไหมจะต้องได้ทั้งอากาศได้ทั้งน้ำในการที่จะใส่ปุ๋ยเม็ดคุณหวานไปเลยดินตรงไหนไม่ดีคุณก็ใส่ให้เยอะหน่อยถ้าตรงไหนดีแล้วเราก็ถอยลงมาได้เราเป็นเจ้าของนาเรารู้เนี่ยว่าดินเราตรงไหนดีไม่ดีบางคนอ่ะถ้ามันโลมหน่อยดินไม่ดีเขาก็จะใส่เยอะหน่อยแต่ถ้าดินปกติก็ใส่อยู่ที่ว่าดินไม่ดีลูกนึงอ่ะเราใช้ได้พื้นที่ได้มากมาย
ก็หมายความว่าหญิงเกษตรที่เรามาใช้ใน87ไร่เนี่ยนะครับเราก็ใช้แบบยังไงครับต่อสม่ำเสมอไปนี่เราปลูกเมื่อไหร่ครับตอนที่เราทำเนี่ย
4 พฤษภาเราเกี่ยววันที่เดี๋ยวเราจะเกี่ยววันที่4เราใช้120วันเต็มเพราะเราทำข้าวหนัก
ก็หมายความว่าเริ่มหว่านเมื่อ4 พฤษภาคม 2567 นี่นะครับผมมาขนาดเนี้ยที่มาสัมภาษณ์กันเนี่ยนะครับประมาณวันที่2 3 4เนี่ยนะฮะ เพราะวันที่4เนี่ยจะเกี่ยวที่นี่นะครับ
อีก 2 วัน
อีก 2วันซึ่งวันนี้มาสัมภาษณ์ก่อนเนื่องจากว่าเกรงว่าเรื่องฝนฟ้าอะไรต่างๆจะเกิดขึ้นดังนั้นแต่ว่า4นะได้นัดรถไว้แล้ววันนี้ครับเราจะเห็นว่าการที่มีแปลงต่างๆนะเป็นอย่างไรถามต่อครับพี่หน่อยครับพอหลังจากที่ลงไปแล้วใช้หญิงเกษตรลงไปเพื่อในการปรับปรุงสภาพดินด้วยถูกไหมครับแช่แล้วปรับปรุงสภาพดิน
ค่ะ
แล้วมันงอกมายังไงครับเราถึงใช้คู่หูอย่างไรครับ
คือเราไม่ได้ใช้เคมี เราใส่ปุ๋ยเม็ดหญิงเกษตรพอข้าวขึ้นยืนต้น15วันเราฉีดโดรนเลยและอัตราเราใช้คู่หูฉีดเลยนะคะอัตราส่วนที่เราใช้อ่ะข้าวเรายืนในน้ำแล้วใช่ไหมเริ่มใส่น้ำไปปุ๊บเนี่ย1ชุดต่อ10ไร่
อ๋อหนึ่งชุดนี่นะครับต่อ10ไร่ก็หมายความว่าที่นี่มี87ไร่นะครับก็ใช้ไปประมาณสักเอาตีสัก90ไร่
9ชุด
ก็9ชุด
ฝั่งหนึ่ง5ฝั่งหนึ่ง4
เอ้าถ้าในเชิงที่เราใช้อย่างเนี้ยเราใช้ต่อเนื่องกี่ครั้งครับ
ณวันนี้เนี่ยดินเราดีขึ้นมาแล้วถูกไหมคะเพิ่งฉีดไป4รอบ
ที่จะเกี่ยวแล้วเนี่ยเพิ่งฉีด4รอบ
ตั้งแต่ต้นจนมาถึงปัจจุบัน4รอบ
โอ้โห4รอบนะครับก็หมายความว่าที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นการฉีดวิธีการฉีดนั้นเราทำยังไงครับใช้ผสมอัตราส่วนก็คือ
ใช้โดรนเขาจะมีอัตราส่วนของเขาที่จะขึ้นบินให้เรา
อ๋อ
เราบอกเขาเลยเรากำหนดไปเลยว่าฝั่งนี้เราใส่4ชุดนะฝั่งนี้เราใส่5ชุดนะแล้วเราก็เอามาวางเลย แล้วการใช้ของเราอะนะ87ไร่ถามว่าลากับแมลงอะเราใช้ยาลากับยาแมลงไปหมื่นต้นๆซึ่งปกตินา87ไร่โดยชาวนาทั่วไปอะใช้อย่างน้อยก็ 5-6 หมื่นขึ้นไปใช่นี่คือกติกาของนาแต่ละที่เพราะว่าแมลงกับลาเนี่ยลงแน่ชาวนานี่ยังไงก็ต้องป้องกันถูกไหมคะเพราะเราปลูกข้าวแน่นแต่ของเรา87ไร่เราใช้ไปประมาณเกือบ 20,000 แต่ยังก็ประมาณตีละ 20,000 บาทเราใช้เท่านั้นคือเราลดยาด้วย เราใช้ปุ๋ยเม็ดลงไปเนี่ยประมาณตกประมาณ3 ตันที่เราใส่เพราะเราใส่เยอะ3 ตันนี่ถือว่าเยอะนะเพราะเราปรับสภาพดิน
อ๋อนี่ทั้งหมดเนี่ยจนจะวันจะเกี่ยวเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ใช้ไป3 ตัน
ค่ะ
3 ตันนี่ถ้าคิดเป็นมูลค่าเท่าไหร่ครับ
45,000ยังแต่ถ้าเราเป็นสมาชิกบริษัทถูกกว่านี้นะ
อ๋อนี่เราคิดแบบที่มันเป็น
ราคาขาย
ราคาขายและถ้าเป็นเคมี87ไร่เนี่ยจะใช้ประมาณเท่าไหร่ครับ
เป็นแสนเพราะเขาใส่3 รอบ ยังไงไม่ทิ้งหลักแสนแสนขึ้น อยู่ที่ว่านาแต่ละคนบางคนอัดหนักบางคนอัดน้อยแต่ต้องขึ้นหลักแสนอยู่แล้วถ้าเป็นปุ๋ยเคมี
เมื่อกี้เนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะเห็นว่าจะใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยเห็นมีคนที่มาเก็บเกี่ยวแล้วก็เรียกว่ามาดูก่อนถูกไหมครับ
ค่ะลงสี
โรงสีเขามาดูเมื่อกี้ผมได้ยินการพูดของเขาเขาบอกว่า
ข้าวเราดีขึ้นดีขึ้นเขาพูดอย่างนี้ ลงสีเนี้ยเขาได้ข้าวเราไปรอบที่แล้วเขามาเฝ้าข้าวเลยเขาจะถามคนไปขายข้าวอะว่าแปลงเนี้ยเกี่ยวเมื่อไหร่เกี่ยวเมื่อไหร่เขาตามหาข้าวเราเพราะเอาข้าวเราไปขายเป็นพันธุ์ข้าวปลูกได้
อ๋อเหรอฮะ
ใช่เม็ดเต่งเม็ดใส
โอ้ยท่านที่เคารพครับฟังมาจนถึงขั้นนี้นะครับเราก็ให้รู้ว่าแค่นี้นะครับมันไม่พอสำหรับการที่เรียกกันว่าอยู่แค่บริโภคแล้วกลายเป็นข้าวเป็นเมล็ดพันธุ์ไปได้อีกก็หมายความว่าความสมบูรณ์ของมันนั้นนะครับเกินกว่าที่จะเข้าใจได้
ใช่
ถูกไหมครับ
ถูก
เพราะเมื่อกี้ตอนที่เขาคุยกับผมนะเขามายืนคุยนะเขาบอกเจ้าอื่นใช้อย่างนั้นเจ้านี้ใช้อย่างนี้ใช้เคมีกันเยอะแยะมากมายเลย
ต้นทุนสูงด้วย
ครับแล้วก็เนื่องจากว่าเขาเป็นเซียนกันทั้งนั้น
ถูก
แต่ว่าพี่หน่อยนี่ก็ถือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเซียนก็ได้
ไม่ใช่
ครับ
เราไม่ได้เซียนแต่เรามั่นใจของเราอะเรามั่นใจเรามาด้วยความมั่นใจถามหน่อยเป็นชาวนาไหมไม่ใช่ชาวนาแต่เรามั่นใจในสิ่งที่เรามี
เอาละครับเมื่อมั่นใจขนาดนี้87 ไร่เนี่ยโดยการคาดคะเนของเมื่อกี้ลงสีเขามองเนี่ยถ้า87 ไร่นี่เราเกี่ยวได้หมดเนี่ยจะได้กี่ตันได้เป็นเนื้อสิ่งที่เป็นเงินทองเข้ามาเนี่ยจะสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ถามบอกกงๆนะคะ เราจะพูดออกมาเป็นตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้เพราะข้าวในนาเนี่ยสิ่งที่ตามองเห็นเนี่ยบางทีเนี่ยมันมีแฝงอยู่ข้างในบางทีตรงกลางอ่ะเป็นลาบ้างตรงกลางเป็นหญ้าบ้างตรงขอบเป็นหญ้าบ้างซึ่งข้าวจะวัดกันได้จริงๆอ่ะทุกชาวนาทุกคนจะต้องพูดด้วยตัวเลขจากบินเท่านั้นของเราเนี่ยเรามั่นใจว่าของเราไม่รีบไม่แห้งไม่ฝ่อแต่ถามว่าเราจะพูดเป็นตัวเลขได้ไหมเราอาจจะได้เกวียนกว่าเราอาจจะได้ไม่ถึงเกวียนเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราทำมาเราปรับมาเรื่อยๆแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆรอบนี้เราก็ต้องได้มากแต่จะมากเท่าไหร่ต้องรอวันเกี่ยว
ไปรู้ผลกันวันเกี่ยวนะครับแต่สิ่งสำคัญครับด้วยสายตาด้วยการมองก็เป็นความชื่นใจของผู้ที่จะมาจากเจ้าของโรงสีว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่ามันเป็นได้ถึงขั้นเมล็ดพันธุ์เนี่ยถ้าโดยการคัดเลือกแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โรงสีก็ต้องการเหล่านี้ด้วย
ใช่ เขา คราวที่แล้วเขาได้ของเราไปเขาได้ข้าวหอมด้วยนะแล้วเขาเอาข้าวของเราไปขายเป็นพันข้าวปลูกถ้าขายเป็นพันข้าวปลูกเขาซื้อเราหมื่นกว่าแต่เขาไปขายได้ถึง50,000
ครับ ท่านที่เคารพครับ มันก็มีการที่เรียกกันว่าอัปเกรดของราคาขึ้นไป
ใช่
ตามสิ่งที่ได้รับคุณภาพทางผลผลิต ดังนั้น พี่หน่อยก็สามารถพูดได้ว่าคุณภาพของผลผลิต การใช้สามเกลอก็สามารถสร้างคุณภาพของผลผลิตที่มีคุณค่าสูงได้ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
อันนั้นคือยืนยันเลย
ยืนยัน
เอาละครับ วันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดา เรารู้แค่นี้ก็ถือว่าใช้ตลอดระยะเวลามา พี่หน่อยครับ อยากให้พี่หน่อยได้สรุปให้กับเพื่อนพ้องที่ปลูกข้าว
ค่ะ
โดยเฉพาะวันนี้เราเป็นแปลงสาธิตปลูกข้าวกข57ถูกไหมครับ และผู้ที่ปลูกข้าวทั่วไป มั่นใจกับผลิตภัณฑ์สามเกลออย่างไร พี่หน่อยช่วยบอกด้วยเถอะครับ
คือสามเกลอเนี่ย ถ้าเรา คนที่ลงมือทำอ่ะ ใครได้ใช้แล้วไม่เคยมีใครถอยพอได้ใช้แล้วเนี่ยนะคะสามเกลอได้ผลยังไงลดต้นทุนลดแน่ๆเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้เนี้ย แล้วผลผลิตที่ได้ออกมาปุ๊บเนี่ยเข้าโรงสีปุ๊บอ่ะ ไม่ใช่แปลงเราแปลงเดียวนะคะที่เรากล้ามาทำเพราะเราผ่านประสบการณ์แทบจะทุกแปลงเลยได้เป็นพันธุ์ข้าวปลูก เม็ดเต่งเม็ดใสนะคะแล้วถามว่า ในการทำนาเนี่ยด้วยใช้สามเกลอเวอร์แพนเนี่ย ข้าวนะทุกแปลงมีแต่เพิ่มขึ้น
โอ้โห ชัดเจนนะครับ แต่ที่สำคัญครับ เจ้าของไร่นาแห่งนี้ครับ ท่านเป็นประธานบริษัท World Class Innovation ท่านยอมให้แปลงของท่านนะครับ ดูแลด้วยสามเกลอเวอร์แพนเพราะว่าท่านมั่นใจอย่างไร ท่านอยากจะบอกเกษตรกรทั่วประเทศ ขอเรียนเชิญท่านประธานครับ
ก็ด้วยความยินดี นะครับว่าที่นาวังน้อยผืนนี้นะครับจากดั้งเดิม ทิ้งร้างมาระยะหนึ่งวันนี้ได้กลับมาตรงนี้ก็ดีใจแล้วก็ยินดี ที่เราได้พลิกโฉมพลิกฟื้นขึ้นมาให้เป็นแปลงสาธิต แล้วก็ได้ทราบมาว่าในช่วง2ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีชาวนาในย่านนี้วังน้อยเนี่ย
ค่ะ
ได้มาดูกันเป็นระยะระยะ ว่าทำได้ยังไงทำอย่างไงใช้อะไรแล้วก็หลายแปลง ได้เอาผลิตภัณฑ์ สามเกลอของเราไปใช้ ในช่วง2ฤดูกาลที่ผ่านมาที่เรามาทำอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ก็ทราบว่าได้ผลดีรวงใหญ่กอใหญ่ นะเกินไล่ละเกวียนกันทั้งนั้นเลยนะก็ดีใจที่มาช่วยให้ชาวนาวังน้อยเนี่ยได้มี ผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นลดต้นทุนนะครับแล้วหวังว่าแปลงสาธิตนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวนา ทั่วไปที่จะมาดูได้ตรงนี้เราพร้อมที่จะเปิดให้ชมครับ
โอ้โห นี่คือพลังนะครับที่ท่านประธานมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วแผ่นดินไทยกระเพื่อมไปพร้อมๆกันครับกับการลดต้นทุน และที่สำคัญครับผลผลิตของท่านนั้นมีคุณภาพมีคุณค่าเพิ่มขึ้นนะครับลดต้นทุนมหาศาลกับเกษตรกรทั่วไทย สิ่งเหล่านี้ครับคือความภูมิใจของสามเกลอเวอร์แพนที่จะติดตามผลการทำงานของพี่น้องผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศ ที่สำคัญอีกครับ ท่านจะได้รับทราบข้อมูลเหล่านี้จากทุกคลิปของการเกษตรนะครับ ใช้ได้กับการเกษตรหลากหลายมากมาย โอกาสนี้ครับเราทั้ง 3 ขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าครับจะมาบอกข่าวดีด้านการเกษตร เพิ่มเติมให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วไทย เพื่อทุกท่านนั้นลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับ ที่สำคัญมีกำไรมหาศาลวันนี้เราทั้ง 3 ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เวอร์แพลนหญิงเกษตร
แพลน ยิงเกษตร
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ช่วยปลดหนี้เย้
ช่วยปลดหนี้